จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่หนึ่งตอนที่สิบเก้าการโจมตีแห่งความละโมบกะแล้วเชียวว่ามีแค่โคโบมงกุฎที่แตกต่างกับตัวอื่นๆถึงจะรู้ว่าเหนือกว่าแต่ไม่สูญเสียจิตใจที่คิดจะต่อสู้จากดวงตาพระจันทร์ครึ่งดวงที่เฉียบคมมีความโกรธแค้นอย่างรุนแรงที่ต่อให้โดนแทงสักกี่ครั้งก็จะฆ่าเฟให้ได้เอ่อล้นออกมาถึงโคโบมงกุฎจะมีนิสัยระมัดระวังแต่พอถูกไล่ต้อนก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอยู่การจ้องมองกันยังคงต่อเนื่องอีกสักพักเฟใช้ตรวจสอบเพื่อตรวจสอบ skill โคโบมงกุฎที่มีอยู่ skill ของมันคือวิชาต่อสู้เป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับการต่อสู้ระยะประชิดที่ใช้มือเปล่าสามารถใช้อาร์ตหรือซุนเคที่สามารถทำลายอวัยวะภายในได้อย่างนี้นี่เองมีท่าไม้ตายแบบนี้อยู่ด้วยบางทีที่ป่นโขดหินยักษ์ให้กลายเป็นผงได้ก็เพราะ skill นี้สินะต่อให้มีค่าพลังที่สูงกว่าแต่ถ้าโดนซุนเคต่อเนื่องในระยะเผาขนแล้วล่ะก็คงหมดทางช่วยเหลือกระดูกและอวัยวะภายในจะโดนทำลายไปโลกหน้าได้เลยเอาเถอะแค่ไม่ให้เข้ามาใกล้ก็เพียงพอแล้วเฟสจัดการรวดเดียวเลยนะถ้าเป็นค่าพลังในตอนนี้แล้วล่ะก็จะใช้ท่าไม้ตายของข้าในรูปแบบที่หนึ่งบลัดดี้ทามีกันได้ยุกรีดกล่าวเช่นนั้นเฟสจึงถามว่าท่าไม้ตายงั้นเหรอกรีดก็บอกว่าใช่แล้วท่าไม้ตายถ้าใช้สิ่งนั้นจะเป่าพวกกลยุทธ์น่าเบื่อให้กระจุยไปได้เลยเฟสกัดโคโบมงกุฎพร้อมกับถามว่าต้องทำยังไงกรีดบอกว่าง่ายๆมอบค่าพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้ามาซะกรีดกล่าวเช่นนั้นเพื่อที่จะใช้ท่าไม้ตายต้องให้กรีดดูดค่าพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอตอนที่ปลดรูปแบบที่หนึ่งก็ถูกแย่งชิงค่าพลังไปเกือบหมดแถมตอนนี้จะให้ใช้ท่าไม้ตายยังต้องโดนแย่งชิงค่าพลังไปบางส่วนเนี่ยแกช่างเป็นอาวุธที่ละโมบจริงๆเฟต่อรองว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เหรอแต่กรีดก็บอกว่าไม่ได้หรอกขั้นต่ำคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากให้รุนแรงขึ้นก็มอบให้มากขึ้นไปอีกเฟจึงกล่าวว่าขี้งกกรีดจึงบอกว่าข้ามันจอมละโมบอยู่แล้วไง <laughs> เจ้ากรีดดาบดำเนี่ยคิดจะแย่งชิงค่าพลังของเฟเท่าไหร่ถึงจะพอใจกันนะความอยากของเจ้านี่มันไหลก้นบึ้งจริงๆถึงกระนั้นเฟก็อยากหลีกเลี่ยงการต่อสู้ระยะประชิดกับโคโบมงกุฎดูเหมือนเจ้านั่นจะมีค่าประสบการณ์การต่อสู้มากกว่ายังไงก็ทิ้งความเป็นไปได้ที่มันจะโจมตีแบบพลีชีพอัดซุนเคไซชนิดที่หลบไม่พ้นจนอวัยวะภายในโดนทำลายออกไปไม่ได้ถึงกระนั้นต่อให้ทิ้งระยะห่างแล้วยิงธนูดำไปซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้มีแต่จะโดนปัดตกซึ่งก็ไม่ชอบการต่อสู้อย่างนั้นเหมือนกันคงเหลือแค่ทางนี้เท่านั้นเฟเปลี่ยนดาบดำเป็นธนูดำแล้วยิงลูกศรเวทมนต์เพื่อข่มขวัญโคโบมงกุฎโคโบมงกุฎจับคอของโคโบจูเนียร์ที่อยู่ใกล้ๆขึ้นมาและใช้เป็นโล่กันลูกศรเวทมนต์โคโบจูเนียร์ที่ถูกใช้เป็นกำแพงเนื้อพ่นฟองสีขาวๆออกมาก่อนจะหมดลมไป เสียงสังเคราะห์ก็บอกว่า skill ตะกะเริ่มทำงานบวกค่าพลังงาน blah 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 เฟได้ยินเสียงสังเคราะห์ก่อนตัดสินใจว่าจะใช้ท่าไม้ตายของรูปแบบที่หนึ่งเข้าใจแล้วกรีดจัดการได้เลยเฟกล่าวกรีดก็บอกว่าพูดได้ดีนะเฟสขอ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าแล้วกันรู้สึกได้เลยว่ามือซ้ายที่ถือธนูอยู่ถูกดูดพลังออกไปในขณะเดียวกันรูปร่างของธนูดำก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ให้ใหญ่และน่าสะพรึงกลัวกว่าเดิมธนูดำที่ขยายใหญ่ขึ้นชั่วขณะจากการดูดพลังของเฟขนาดคนถืออย่างเฟยังรู้สึกได้ถึงความคุกคามแปลกประหลาดนี้เลยนี่ไม่ใช่อาวุธแต่เป็นอาวุธสงครามความรู้สึกคุกคามนี้มันชวนให้คิดเช่นนั้นกรีดกล่าวว่ามาทำหน้าบื้ออะไรอยู่รีบๆไปตัดสินได้แล้วมงกุฎน่ะไม่รอหรอกนะเฟจึงกล่าวว่าเออจัดการได้เลยการใช้งานก็เหมือนปกติแค่ง้างแล้วปล่อยที่เหลือเดี๋ยวมันปรับให้เองอัตโนมัติกรีดกล่าวเช่นนั้นแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นอาวุธที่รุนแรงถ้าไม่มีการปรับให้คิดว่าเฟคงไม่มีทางใช้งานได้เลยอย่างที่กรีดว่าไว้โคโบมงกุฎมีการเคลื่อนไหวเพราะเห็นธนูดำใหญ่ขึ้นเลยรีบเข้ามาโจมตีมันเอาแขนใหญ่ๆทั้งสองข้างมาไว้ด้านหน้าเพื่อป้องกันพร้อมกับทะลวงเข้ามามันคงกะว่าต่อให้ต้องสูญเสียแขนไปแต่จะเอาเขี้ยวที่แหลมคมนั้นงับคอหอยของเฟให้ได้หรือไม่ก็ใช้ลูกเตะซุนเคซัดเฟให้ล้มละมั้งไม่ว่าอันไหนก็เป็นการโจมตีพลีชีพไม่เปลี่ยนถ้างั้นมาลองดูดีกว่าว่าโคโบมงกุฎจะต้านทานธนูดำที่กลายเป็นอาวุธสงครามนี้ได้หรือเปล่าปล่อยเลยเฟสพอกรีดบอกเช่นนั้นเฟก็ปล่อยลูกศรเวทมนต์สีดำบัดดี้ทามิกันจังหวะเดียวกับเสียงของกรีดแรงสะท้อนไม่ใช่เล่นๆมันผลักเฟให้ถอยไปด้านหลังอย่างรุนแรงลูกศรเวทมนต์ที่ถูกปล่อยออกไปแปรเปลี่ยนกลายเป็นลำน้ำขุ่นพร้อมกับเสียงที่เหมือนกับสายฟ้าฟาดและกลืนกินโคโบมงกุฎยิ่งไปกว่านั้นโคโบจูเนียร์ที่อยู่ด้านหลังเองก็พลอยโดนซัดหายไปด้วยราวกับเห็นว่ามีแม่น้ำสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนหุบเขาสิ่งที่เหลืออยู่มีแค่ผืนดินที่โดนคว้านอย่างหนักหน่วงเท่านั้นขนาดสระโอของคำว่าโบหรือแม้กระทั่งขนสักเส้นยังหายไปไม่เหลือเสียงสังเคราะห์ดังขึ้นว่า skill ตะกะทำงานบวกค่าพลังพลังกายบวก สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ พลังโจมตีบวก สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ พลังเวทบวก หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ จิตใจบวก หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อย ความว่องไวบวก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เพิ่ม skill วิชาต่อสู้จากเสียงสังเคราะห์เช่นนั้นทำให้รู้ว่าพวกโคโบโดนทำลายล้างจนหมดสิ้นพร้อมกับมงกุฎธนูดำที่กลายเป็นอาวุธสงครามพอใช้พลังจนหมดก็ค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิมและในที่สุดก็กลับมาเป็นธนูดำที่คุ้นมือจบแล้วตอนที่เฟโล่งใจวิญญาณที่ได้รับมาเมื่อสักครู่ก็ทำให้ความรู้สึกปิติยินดีอันยิ่งใหญ่เกินกว่าจะได้รับมาท้าโถมเข้าใส่มันก้าวข้ามความรู้สึกดีจนกลายเป็นความทรมาน อะอะไรกันเนี่ย เฟจิกคอล้มกลิ้งไถลไปมากับพื้นและส่งเสียงดีใจออกมาอย่างเต็มอิ่มไม่สิควรจะบอกว่ามันเป็นความปลาบปลื้มสุดขีดหรือเปล่านะที่เอ่อล้นออกมาจากร่างกาย skill ตะกะที่กินดวงวิญญาณของมงกุฎมันดีใจอย่างผิดเพี้ยนจนทำให้เฟรู้สึกเจ็บปวดท่ามกลางสติที่เลือนลางเฟได้ยินเสียงภายในใจของกรีดดังก้องว่าเฟสสะกดมันเอาไว้ไม่งั้นจะเหมือนอยู่ในสภาวะอดอยากไม่สิมันอาจจะแย่ยิ่งกว่าก็ได้ทนมันไว้รับมันให้ได้ถึงจะบอกอย่างนั้นแต่นี่มันเฟเอาศีรษะโขกโขดหินที่อยู่ไกลๆเพื่อประคองสติและทำได้แค่รอให้คลื่นยักษ์แห่งความตะกะหายไปเท่านั้นดูเหมือนจะสงบลงแล้วนะเฟสเออเป็นอะไรที่แย่ที่สุดการกินมงกุฎเนี่ยมันจะต้องรู้สึกอย่างนี้ทุกครั้งเลยงั้นเหรอเฟบ่นพึมพำพร้อมกับเช็ดน้ำลายที่ไหลออกมาจากมุมปากและตรวจสอบแผลตรงหน้าผากจาก skill ฟื้นฟูอัตโนมัติทำให้มันหายไปแล้วก็คงนะมันเป็นผลสะท้อนจากการกินดวงวิญญาณคุณภาพดีครั้งแรกซึ่งมันน่าจะชินแล้วต่อไปตอนที่ skill ตะกะจะปลาปลื้มจนคลั่งเนี่ยคงไม่มีแล้วให้พูดตามตรงถ้ากินระดับเทนริวแล้วล่ะก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีทางกินภัยพิบัติมีชีวิตหรอกนะ <laughs> อาจจะอย่างนั้นนะเฟสกรีดบอกกับเฟเช่นนั้นเฟนั่งลงตรงนั้นแล้วมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนพระจันทร์ที่โดนเมฆบดบังได้โผล่ออกมาแล้วและเริ่มฉายแสงลงมาบริเวณรอบๆหยุดการลุกลานของพวกโคโบได้อย่างสมบูรณ์แต่สภาพของหุบเขาที่โดนแสงจันทร์ส่องทำให้เฟถึงกับพูดอะไรไม่ออกทำเกินไปแล้วทั้งที่หุบเขาออกจะสวยงามปานนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ใจหรอกถือว่าเป็นชัยชนะอย่างท่วมท้นไงเฟสมันก็แค่นั้นแหละเนาะทำไงดีเนี่ยแบบนี้ถ้าเช้าแล้วรับรองว่าต้องเป็นเรื่องวุ่นแน่ๆเลยไม่มีปัญหาภูมิประเทศถ้าผ่านไปสัก หนึ่งพัน ปีก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงถ้ามันจะเกินจริงไปหน่อยที่หุบเขาจะโล้นแต่สักหนึ่งร้อยปีก็คงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเองนั่นแหละกรีดบอกกับเฟเช่นนั้นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างกรีดดูเหมือนจะไม่ได้อาศัยอยู่ในช่วงเวลาเดียวเหมือนกับเฟแต่หนึ่งร้อยปีที่ว่าเนี่ยมันก็นานเกินไปไหมสภาพอย่างนี้จะทำยังไงดีเนี่ยหุบเขาที่อุดมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้หลายต้นล้มคลืนโดนโค่นจนดูไม่ได้เอาละขับไล่ภัยที่จะมาคุกคามท่านล็อกซี่ได้แล้วแต่เฟยังนึกไม่ออกเลยว่าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรดีตอนที่ยี่สิบคำมั่นดังสัญญาเฟกลับมาถึงคฤหาสน์ของตระกูลฮาร์ดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นการต่อสู้กับโคโบมงกุฎกับความปลาบปลื้มที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นของ skill ตะกะทำให้เฟเหนื่อยล้าเขาวางกรีดดาบดำพิงไว้กับโต๊ะในห้องก่อนจะล้มตัวลงบนเตียงเพียงครู่เดียวสติก็ตกลงสู่ความมืดมิดเฟลืมตาตื่นเพราะแสงแดดจ้าที่สาดเข้ามาทางหน้าต่างจากตะวันสูงโดขนาดนั้นนี่มันช่วงใกล้เที่ยงแล้วไม่ใช่หรือไงกันหรือว่าเฟจะนอนหลับเป็นตายเฟรีบร้อนแต่งกายให้เรียบร้อยแล้วออกมาจากห้องหลังจากนั้นคุณมายะที่เดินผ่านมาใกล้ก็หัวเราะและพูดกับเฟว่า คุณขี้เซาในที่สุดก็ตื่นแล้วสินะถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวโดนท่านล็อกซี่ไล่ออกซะล็อกเฟย์จึงบอกว่าเอ๊ะขอเถอะครับแล้วท่านล็อกซี่อยู่ไหนเหรอครับต้องไปขอโทษที่ทำให้เสียชื่อเฟย์กล่าวเช่นนั้นคุณมายะสนุกที่ได้เห็นท่าทางลนลานของเฟย์อะไรกันล่ะการที่เฟย์จะโดนไล่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าหัวเราะสักน้อยเฟย์คิดอย่างนั้นแต่มายะก็บอกว่าขอโทษนะที่หัวเราะเพราะว่าเธอทำหน้าเหมือนลูกสุนัขถูกทิ้งเลยแปลกจริงๆ <laughs> เอ๊ะเผลอหัวเราะอีกแล้วขอโทษด้วยแต่วางใจเถอะเมื่อกี้โกหกนะคุณมายะกล่าวเช่นนั้นเฟย์จึงถามว่าหมายความว่ายังไงล่ะครับคุณมายะก็บอกว่าท่านล็อกซี่เป็นคนสั่งเอาไว้เองว่าปล่อยให้เธอนอนหลับเป็นตายไว้อย่างนั้นน่ะคุณมายะพูดกับเฟย์ที่ยังตกตะลึงต่อไปท่านล็อกซี่รู้สึกเป็นห่วงเฟย์ที่เช้าแล้วแต่เฟย์ก็ยังไม่ตื่นเลยมาตรวจสอบด้วยตัวเองเคาะห้องก็ไม่ตอบพอเธอเปิดประตูเพราะเป็นกังวลใจว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็เห็นเฟย์นอนอ้าปากหวออยู่พอเห็นเฟย์อย่างนั้นท่านล็อกซี่ก็คงคิดว่าเหนื่อยจากการเก็บองุ่นเมื่อวานเลยบอกเหล่า maid ว่าให้เฟย์นอนพักอย่างที่ต้องการที่จริงต้นเหตุคือเหนื่อยจากการต่อสู้กับโคโบมงกุฎต่างหากแต่จะบอกเรื่องนั้นไปไม่ได้อย่างนั้นเองเหรอครับได้รับอนุญาตจากท่านล็อกซี่แล้วจะไปนอนต่อก็ได้นะไม่หรอกครับไม่เป็นไรเพราะนอนเต็มอิ่มแล้วครับเฟย์บอกกับคุณมายะเช่นนั้นจะไปนอนต่อมันก็ใจกล้าหน้าด้านไปน้อยก่อนอื่นต้องไปขอโทษท่านล็อกซี่แล้วท่านล็อกซี่อยู่ที่ไหนล่ะครับเมื่อวานก็บอกไปแล้วนี่ว่าจะพาพวกผู้ชายที่มั่นใจในฝีมือไปล่าโคโบไงคุณมายะบอกออกมาเช่นนั้นไปแล้วอย่างนั้นเหรอสู่หุบเขาที่ธรรมชาติโดนทำลายจนหมดสิ้นตอนนี้ท่านล็อกซี่ที่เห็นสิ่งนั้นคงจะประหลาดใจอยู่ก็ได้แล้วจะสรุปออกมาในแนวทางไหนกันนะชักสนใจแล้วสิเอาเถอะไม่มีหลักฐานว่าเฟย์เป็นคนทำซะด้วยอยู่เฉยๆที่นี่ดีกว่าแล้วจะกลับมาเมื่อไหร่งั้นเหรอครับนั่นสินะถ้าเป็นเหมือนทุกปีก็น่าจะพรุ่งนี้เช้าเพราะโคโบใช้ชีวิตตอนกลางคืนดังนั้นเหมือนว่าตอนกลางวันจะวางกับดักและล่าจนกว่าจะเช้านะพรุ่งนี้เลยงั้นเหรอครับเฟย์กล่าวถามถึงจะพูดอย่างนั้นแต่เฟย์มั่นใจว่าจะต้องกลับมาวันนี้ถ้าเห็นสภาพของหุบเขาแล้วก็น่าจะรู้ว่ามีใครสักคนสู้กับพวกโคโบแล้วก็ต่อให้ยังเหลือโคโบอยู่ตรงอีกฝั่งของหุบเขาจากการต่อสู้ขนาดนั้นคิดว่าคงไม่มาพื้นที่ของตระกูลฮาร์ตอีกแล้วถ้าเป็นท่านล็อกซี่ที่จัดการขับไล่โคโบทุกปีน่าจะรู้ได้จากประสบการณ์แน่ๆเอาเถอะถ้ากลับมาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นยังไงก็ระวังตัวไว้ก่อนดีกว่าในระหว่างที่คิดอย่างนั้นเธอเนี่ยชอบท่านล็อกซี่จริงๆสินะจู่ๆคุณมายาก็พูดออกมาเช่นนั้นเฟเลยเผลอหลุดเสียงแปลกๆออกไปในขณะที่เขาเป็นคนรับใช้ก็คิดแค่เป็นเจ้านายเท่านั้นใช่แล้วเอ๊ะจู่ๆพูดอะไรออกมาครับเนี่ยหล่นแล้วนะ <laughs> เอาเถอะคุณมายะกล่าวเช่นนั้นดูเหมือนเธอจะสนุกกับปฏิกิริยาของเฟเธอเอามือมาปิดปากหัวเราะพร้อมกับกลับไปทำงานเฟจึงบอกว่ารอก่อนสิครับมีอะไรที่ผมพอจะทำได้หรือเปล่าครับเฟกล่าวถามเขาอยากได้โอกาสลบชื่อเสียที่โดนหาว่าเป็นคนขี้เศร้าถึงจะถูกปฏิบัติราวกับแขกที่คฤหาสน์หลังนี้แต่เฟเป็นคนรับใช้ของท่านล็อกซี่จะให้รับเงินโดยไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกราวกับว่าความมุ่งมั่นของเฟส่งไปถึงคุณมายะจึงครางอืมพลางกับเอียงคอก่อนจะบอกว่านั่นสินะดูท่าทางจะว่างอยู่ด้วยถ้างั้นช่วยไปอยู่เป็นเพื่อนท่านไอซ่าได้หรือเปล่าเฟจึงบอกว่าเข้าใจแล้วครับจะพยายามครับเฟได้รับการบอกว่าท่านไอซ่าอยู่ที่ไหนก่อนจะขอบคุณคุณมายะแล้ววิ่งออกไปเดี๋ยวเถอะอย่าวิ่งบนระเบียงสิถ้าไปชนใครเข้ามันอันตรายนะเฟจึงบอกว่าขอโทษครับทำตัวไม่เหมาะสมในฐานะคนรับใช้ซะได้เฟโค้งศีรษะให้กับคุณมายะที่ว่ากล่าวก่อนจะเดินไปข้างหน้าท่านไอชาอยู่ที่ห้องของตัวเองมันต่างกับห้องรับแขกของเฟเฟจ้องมองประตูที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างหรูหรากว่าหลายเท่าแล้วเคาะมันหลังจากนั้นสักพักก็มีการตอบกลับมาจากด้านในขอเสียมารยาทด้วยนะครับแม่เฟสมาได้จังหวะพอดีได้แต่มองวิวข้างนอกอย่างนี้กำลังเบื่อได้ที่เลยท่านไอชาตอบรับเฟเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มใสซื่อราวกับสาวน้อยเธอในวันนี้เหมือนจะทำได้แค่นั่งพักอยู่บนเตียงเพื่อไม่ให้สภาพร่างกายทรุดอ้าวนั่งตรงนี้เลยเธอกล่าวเช่นนั้นเฟก็นั่งลงเก้าอี้ข้างๆเตียงตามที่เธอเชื้อเชิญพอท่านไอชาเห็นดังนั้นก็ยิ้มก่อนจะมองออกไปยังวิวทิวทัศน์ข้างนอกอีกครั้งเฟเองก็มองตามไปและมองสวนของคฤหาสน์ไปสักพักคฤหาสน์ของที่ดินนี้ขนาดเฟที่เป็นคนสวนฝึกหัดยังมองออกเลยว่าเป็นสวนที่ได้รับการตกแต่งอย่างประณีตคนสวนของที่นี่คงจะชอบตระกูลฮาร์ดมากแน่ๆเป็นสวนที่ดีนะครับใช่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่มองผ่านหน้าต่างนี้ทั้งที่ฉันบอกไปแล้วแท้ๆว่าไม่ต้องทำก็ได้แต่ดูเหมือนคุณตาคนสวนจะพยายามมากนะท่านไอชาบอกเช่นนั้นงั้นเหรอเพราะท่านไอชาป่วยนักทำให้แทบจะไม่ได้ออกไปเดินข้างนอกดังนั้นนี่ถือเป็นความใส่ใจต่อเธอที่หมกตัวอยู่แต่ในห้องลำบากใจนะเนี่ยท่านไอชาพูดอย่างนั้นพร้อมแสดงท่าทางดีใจพวกเขาเล่นกันสักพักช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะผ่านพ้นไปพอเฟท้องร้องดังโคกคากเพราะยังไม่ได้กินอาหารเช้าเธอก็เรียกเมดให้ไปเตรียมอาหารง่ายๆมาให้จะว่ายังไงดีล่ะเธอให้ความรู้สึกดีเหมือนกับเป็นคุณแม่ถึงแม้แม่ของเฟจะเสียไปตั้งแต่ตอนที่ให้กำเนิดเฟก่อนที่เฟจะพูดอย่างนี้มันก็ดูกระไรอยู่บางทีความใจดีที่ไม่ต้องการผลตอบแทนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ท่านไอชาวางแก้วชาที่ถืออยู่บนจานรองก่อนจะหันมาทางเฟด้วยสีหน้าจริงจังอย่างกระทันหันบางทีฉันอาจจะอยู่ได้ไม่นานไม่ใช่หรอกครับตอนนี้ก็อย่างเฟ ตอบกับท่านไอชาไปเช่นนั้น จะบอกว่าแข็งแรงก็ไม่ได้ เพราะตอนนี้เธออยู่บนเตียง ท่านไอชาก็พูดออกมาต่อจากคำพูดนั้นว่า นั่นสินะ ตอนนี้แข็งแรงอยู่ แต่คงอีกไม่นาน ยังไงซะ เรื่องของตัวเองย่อมรู้ดีที่สุดอยู่แล้วละทำไมถึงบอกกับผมงั้นเหรอครับ ถ้าเป็นเธอละก็ คิดว่าน่าจะช่วยค้ำจุนล็อกซี่ได้ ขอร้องได้หรือเปล่า ท่านไอชาพูดกับเฟย์ที่กำลังสับสน การที่สามีเสียชีวิตในการต่อสู้ที่กาเลีย น่าจะทำให้ท่านล็อกซี่ได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ แต่ดูเหมือนการที่เฟย์มาที่ตระกูลฮาร์ดจะกลายเป็นการค้ำจุนจิตใจของท่านล็อกซี่ เหมือนเธอจะพูดตอนที่อยู่กับท่านไอชาแค่สองคนว่าจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ เพื่อเป็นเจ้านายที่ทำให้เฟย์ไม่ต้องอับอาย ตอนนั้นล็อกซี่มีแววตาที่ดีมาก เหมือนกับคนคนนั้นในตอนหนุ่มๆเลย ท่านไอชากล่าวเช่นนั้น เฟย์จึงกล่าวว่า แต่ว่าคนอย่างผม เขากล่าวเช่นนั้นแล้วหยุดไป ฐานะและตำแหน่งมันต่างกันเกินไป แล้วก็ต่อให้ตอนนี้เฟย์มีพลังอะไรอย่างนั้น แต่ก็แสดงออกมาไม่ได้ หรือต่อให้บอกว่าสนับสนุนอยู่ในเงามืด มันก็ยังขัดแย้งกัน ท่านไอชาเอามือมาวางซ้อนเฟย์ที่ทำอะไรไม่ถูก skill อ่านใจของเฟย์ก็เริ่มทำงาน และได้ยินเสียงของจิตใจ เธอบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องยากอะไรขนาดนั้น เสียงในใจของท่านไอชาดังขึ้นเช่นนั้น พอเอามือออกห่าง เสียงของจิตใจก็หยุดลงแค่นั้น ซึ่งส่วนต่อไปออกมาจากปากของท่านไอชา เธอบอกว่าทั้งฐานะและตำแหน่งมันไม่สำคัญหรอก ไม่ต้องมีพลังที่แข็งแกร่งอย่างอัศวินศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ ท่านไอชากล่าว ปลายนิ้วนั้นชี้มาอย่างหน้าอกของเฟย์สิ่งสำคัญก็คือจิตใจที่อยากจะเป็นยังไงล่ะ ท่านไอชากล่าวเช่นนั้น เฟย์กล่าวว่าความรู้สึกจากใจเหรอ ท่านไอชาก็บอกว่าใช่แล้ว ฉันเดิมทีเป็นชาวบ้านธรรมดา ไม่มี skill ที่มีประโยชน์เลย ถึงอย่างนั้นก็ยังสามารถค้ำจุนสามีที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้ ถ้าฉันทำได้ เฟสเองก็ต้องทำได้เช่นกัน ฉันเชื่อเช่นนั้น ท่านไอชากล่าว ท่านไอชา เฟย์ได้แต่พึมพำเช่นนั้น หลังจากได้ยินคำกล่าวของเธอ ท่านไอชาที่ป่วยอมโลก กลับมีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าเฟย์อย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับเฟย์ที่แสวงหาแต่พลังเพราะการตื่นขึ้นมาของ skill ตะกะทำให้คำพูดของเธอนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเฟย์เองก็คิดว่าอยากจะเป็นอย่างท่านไอชาตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ทางแยก พอเฟย์อยู่ตัวคนเดียว เขาก็คิดถึงเรื่องที่ท่านไอชาพูดซ้ำไปซ้ำมา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว พอรู้สึกตัวก็เป็นตอนเย็นเสียแล้ว ท่านไอชาหลับเพื่อพักผ่อนร่างกาย ทำให้เฟย์สูญเสียสิ่งที่จะทำลงไป พอกลับมาที่ห้องของตัวเองด้วยอาการมึนๆ จู่ๆภายในคฤหาสน์ก็เกิดเรื่องวุ่นวาย ในขณะที่คิดว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับออกจากห้อง ก็ดูเหมือนว่าท่านล็อกซี่จะกลับมาเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ เหล่าเมดวุ่นวายกันยกใหญ่ เพราะกำหนดว่าจะกลับมาพรุ่งนี้เช้า การที่จู่ๆกลับมาเร็วอย่างนี้ทำให้ต้องเตรียมอาหารและห้องอาบน้ำกันยกใหญ่ เฟย์ชำเลืองมองการกระทำเหล่านั้นระหว่างรีบลงไปหาท่านล็อกซี่ เขาอยากรู้เร็วๆว่าเธอคิดอย่างไร กับการเห็นหุบเขาที่จะต้องไปล่าโคโบ เจอแล้วกำลังถอดชุดเกราะสีขาวอยู่ตรงทางเข้าท่านล็อกซี่ยินดีต้อนรับกลับมาครับอ้าวเฟสกลับมาแล้วค่ะท่านล็อกซี่ตอบกลับเช่นนั้นกะแล้วว่าเธอต้องทำสีหน้าไม่สดชื่นถ้าเห็นสภาพหุบเขามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเอาเถอะการที่กลับมาอย่างนี้คงตัดสินว่าพวกโคโบไม่มาแล้วนั่นแหละเฟถามท่านล็อกซี่ทั้งที่ภายในใจเต้นตึกตักมีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับกลับมาเร็วอย่างนี้เรื่องนั้นมันก็ท่านล็อกซี่กล่าวเธอถอดชุดเกราะเซตบอกเรื่องที่เห็นสภาพหุบเขาแปลกประหลาดออกมาเช้าวันนี้ตอนพาพวกผู้ชายที่มั่นใจในฝีมือมุ่งหน้าไปที่หุบเขาสิ่งที่พวกเธอเห็นตอนไปถึงหุบเขาคือหุบเขาลกล้างจากการโจมตีอันรุนแรงสูญเสียความงดงามทางธรรมชาติต้นไม้โค่นล้มผืนดินแหว่งหายหุบเขาเปลี่ยนไปจากที่เคยเห็นทุกปีขนาดเฟที่เป็นคนทำสิ่งนั้นยังคิดว่าทำเกินไปอยู่เหมือนกันดังนั้นการที่พวกท่านล็อกซี่จะตกใจก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรท่านล็อกซี่สั่งการพวกผู้ชายที่มาด้วยให้ทำการสำรวจรอบๆในทันทีหุบเขาที่ทุกอย่างโดนซัดหายไปไม่หลงเหลืออะไรที่บ่งบอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เลยแต่ว่าพบศพของโคโบจูเนียร์สิบตัวกับโคโบแอสซอสองตัวตรงโขดหินใหญ่ที่อยู่ห่างจากตรงนั้นพอผู้ชายที่พบนำทางไปก็เห็นพวกโคโบที่โดนฆ่าด้วยดาบหรือธนูล้มอยู่ตรงนั้นแถมยังโดนจัดการอยู่ฝ่ายเดียวด้วยโคโบแอสซอเป็น monster ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งหากไม่ใช่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อาจจะจัดการได้มีหนึ่งศพที่ถูกฟันขาดเป็นสองท่อนอย่างง่ายได้ส่วนอีกศพโดนลูกศรยิงใส่หลังศีรษะราวกับกำลังหวาดกลัวแล้วหนีจากอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยคือมีแค่แผลถูกยิงไม่เห็นตัวลูกศรแถมไม่มีร่องรอยการถอนลูกศรออกไปด้วยบาดแผลภายนอกอย่างนี้ที่นึกออกมีแค่ลูกศรเวทมนต์เท่านั้นอาวุธทรงพลานุภาพที่เปลี่ยนพลังเวทเป็นลูกศรและยิงออกไปไม่ใช่ของที่นักรบธรรมดาจะพกพาได้เลยพอเฟที่ฟังท่านล็อกซี่พูดก็คิดว่าธนูเวทมันยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลยงั้นเหรอแล้วนี้เป็นผลสรุปที่ฉันคิดขึ้นมานะคะจากหลักฐานเพียงเท่านั้นจะนำท่านล็อกซี่ไปถึงไหนกันนะหรือว่าคงไม่คิดว่าเป็นเฟหรอกนะคิดว่าน่าจะเป็นเด็กสาวกาเลียที่พวกเราพบเมื่อวานค่ะท่านล็อกซี่บอกเช่นนั้นโหคนเหนือความคาดหมายถูกมองว่าเป็นคนร้ายซะงั้นแต่ว่าอย่างนี้ไม่ดึงดันไปหน่อยงั้นเหรอเพราะเฟทำหน้าไม่พอใจหรือเปล่านะท่านล็อกซี่ที่เห็นอย่างนั้นเลยทำแก้มปองพร้อมกับพูดออกมาว่ารู้อยู่หรอกค่ะว่าไม่มีหลักฐานอะไรแต่ว่าเพื่อที่จะให้คนในพื้นที่ยอมรับได้เลยต้องพูดออกไปอย่างนั้นท่านล็อกซี่บอกกับเฟเช่นนั้นตัวตนที่ทำลายหุบเขาและกวาดล้างพวกโคโบในฐานะเจ้าบ้านของตระกูลฮาร์ดเลยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดความสบายใจแต่ว่ายังไม่รู้ข้อมูลของคนที่ทำให้เกิดสิ่งนี้เลยสักอย่างดังนั้นถึงจะเป็นอะไรที่ไม่น่าพอใจ ก็จำต้องโยนไปให้สาวน้อยชาวกาเลียที่เห็นเมื่อวาน ชาวกาเลียมีความสามารถทางการต่อสู้ที่สูงมากมาตั้งแต่อดีต จนปกครองทวีปกาเลียได้ จากเอกสารความสามารถในการต่อสู้นั้นเหนือกว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากสาวน้อยชาวกาเลียคนนั้นมีพลังอย่างนั้นแล้วล่ะก็ พอจะทำให้อธิบายได้ว่าทำไมหุบเขาถึงอยู่ในสภาพอย่างนั้น ถึงการเชื่อมโยงจะยังมั่วซั่วไปมา แต่เพื่อจะขจัดความกังวลของชาวบ้านในพื้นที่ ท่านล็อกซี่เลยยัดเยียดความคิดนี้ไป คนที่ไม่ยอมรับที่สุดน่าจะเป็นเจ้าตัว แค่เห็นหน้าก็รู้แล้ว เฟกล่าวว่าอย่างนั้นเหรอครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ล็อกซี่ก็บอกว่าแล้วทำไมแฟตต้องขอโทษด้วยล่ะคะ เอ๊ะ เออไม่มีอะไรครับ <laughs> เฟหัวเราะตอบกลับไปเช่นนั้น ไม่ได้ไม่ได้ พอเห็นสีหน้าของท่านล็อกซี่แล้ว เฟก็เกือบจะสารภาพออกไป ถึงอย่างนั้นชาวกาเลียแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ จะว่าไปเด็กสาวผิวสีแทนคนนั้น บอกว่าจะยกโคโบให้เฟด้วยนี่ หรือว่าถ้าหากเธอได้พบกับเฟ คงจัดการพวกโคโบไปแล้วก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ให้สาวน้อยชาวกาเลียคนนั้นทำลายหุบเขา และจัดการพวกโคโบก็แล้วกัน ต้องบอกว่าติดหนี้ไว้ครั้งหนึ่งแล้วสิ เวลาที่พบกันครั้งหน้า คงต้องให้คืนซะแล้ว สาวน้อยกาเลียที่ไม่รู้จักชื่อ ขอบคุณนะ ถึงทุกอย่างจะยังไม่เรียบร้อย แต่การทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ของตระกูลฮาร์ดใช้ชีวิตตามปกติได้ ก็ถือว่าดีพอแล้ว ในระหว่างที่คิดอย่างนั้น ท่านล็อกซี่ก็ทำสีหน้าลำบากใจเล็กน้อย ก่อนจะพูดออกมาว่า มีชาวบ้านหลายคนเห็นว่าเด็กสาวชาวกาเลียคนนั้นออกจากพื้นที่ไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้ว เพราะอย่างนั้นทำให้ไม่สามารถถามเธอได้ว่าทำไมถึงมาที่นี่และมาทำอะไรกันแน่ ดังนั้นฉันเลยรู้สึกไม่ดีที่ใช้ประโยชน์จากเธอในเรื่องนี้นะคะ ล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น ท่านล็อกซี่ เฟเป็นคนผิดเอง แต่จะบอกว่าต่อสู้โดยใช้พลังของ skill ตะกะไม่ได้ ไม่อยากให้รู้ว่าเฟต้องฆ่าอีกฝ่าย เพื่อแย่งชิงพลังมา คำพูดในตอนนั้นของท่านไอชา เสียดแทงเข้ามาจนเฟรู้สึกผิด เฟที่ไม่อาจเผชิญหน้ากับเธอ คงต้อง เฮ้ยทั้งที่คิดว่าอยากจะเป็นอย่างนั้นแท้ๆ เฟสเป็นอะไรงั้นเหรอ ทำหน้าตาน่ากลัวเชียว เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอครับ บางครั้งก็ทำหน้าอย่างนั้นนะคะ ถ้ามีเรื่องกลุ้มใจอะไรก็พูดออกมาได้เลยนะ ขอบคุณมากครับท่านล็อกซี่ เฟทำได้แค่ตอบกลับไปอย่างไม่ซื่อตรง เช่นนั้น จากนั้นในอีกสองวันท่านล็อกซี่ก็ยังไปลาดตระเวนดูสภาพที่หุบเขาเผื่อเอาไว้ และลงความเห็นว่าพวกโคโบคงไม่มาแล้ว ก่อนจะบอกว่าจากการโจมตีขนาดนั้น น่าจะทำให้พวกโคโบโดนทำลายจนหมดสิ้นไปแล้วก็ได้ หรือต่อให้ยังเหลือรอด คงไม่หวนกลับมาที่พื้นที่ของตระกูลฮาร์ดอีกแล้ว ท่านล็อกซี่ที่ทำงานในพื้นที่เซตพาเฟกลับไปยังเมืองหลวง ท่านไอซ่ามาส่งเฟกับท่านล็อกซี่ขึ้นรถม้าถึงหน้าประตู พร้อมกับ maid คนอื่นๆ ถ้าอย่างนั้นไปก่อนนะคะท่านแม่ ไปดีมาดีนะ ถ้ามีเวลาว่างก็กลับมาบ้างนะ ค่ะ ขอให้ท่านแม่แข็งแรงนะคะ นั่นสินะ คงต้องพยายามอีกสักหน่อยแล้ว ท่านไอชาพูดอย่างนั้น พร้อมกับมองมาที่เฟ บางทีอาจจะยังคาดหวังอยู่ก็ได้ เธอยิ้มและหัวเราะออกมา แล้วบอกว่าถ้าถึงตอนนั้นเฟสเองก็มาด้วยนะ ไว้มาคุยกันอีก แล้วจะขอฟังคำตอบตอนนั้นด้วย เฟก็บอกว่าครับตอนนั้น เฟยังไม่สามารถให้คำตอบได้ เลยขอติดเอาไว้ก่อน ความคิดภายในใจกับความเป็นจริงที่มีอยู่ในตอนนี้มันต่างกันเกินไป ทิ้งเฉพาะความรู้สึกเอาไว้ที่นี่ และรถม้าที่พวกเฟนั่งก็มุ่งหน้าสู่เมืองหลวง แล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ในนิยายเรื่องจอมตะกะดาบคลั่ง เล่มที่หนึ่ง หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย